มนุษย์ ไม่ได้เกิดมาเพื่อการเป็นศัตรูและลบลาฆ่าฟันกัน ศัตรูร่วมกันของมนุษย์ที่แท้จริงก็คือ กิเลสในตัวของมนุษย์ อันได้แก่โลภะโทสะโมหะ เป็นศัตรูร่วมที่แท้จริงของมนุษย์ ที่ต้องหาทางกำจัดออกไปจากใจ ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ เพราะฉะนั้น ทุกศาสนิกควรจะหันกลับไปศึกษา คำสอนดั้งเดิมของตน สำหรับพุทธศาสนิกชนก็ต้องศึกษา คำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่ว่าเราจะได้นำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง สามารถปิดอบายและไปสู่สวรรค์กัน ถ้าจะรักเพื่อมนุษย์ ก็ต้องเริ่มจากรักตนเอง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่ฆ่าไม่ทำร้ายกัน เราควรจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แล้วเอาเวลาไปขจัดกิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นศัตรูภายในให้หมดสิ้นไปจากใจ โดยการนั่งสมาธิเจริญภาวนา เป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วเราจะได้พบกับความบริสุทธิ์ และความสุขที่แท้จริงกันทุกคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในจุนทสูตรความว่า ดูก่อนจุนทะ ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่างคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละการพูดเท็จ เป็นผู้ไม่พูดส่อเสียด เว้นขาดจากคำหยาบ ละคำเพ้อเจ้อ ดูก่อนจุนทะ ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่างชนี้แล การรู้จักอาบน้ำชำระ ล้างร่างกายให้สะอาด เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคน ต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว ความสะอาดกายตามหลักอริยวินัยนั้น ท่านหมายเอาการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม แม้ร่างกายจะเปรอะเปื้อนด้วยฝุ่นหรือของไม่สะอาด หรือผมเผ้ายาวรุงรัง เหมือนฤาษีนักพรต ก็ถือว่าเป็นผู้มีความสะอาดทางกาย เพราะไม่ได้ทำบาปด้วยกาย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น ส่วนความสะอาดทางวาจา หมายถึงการไม่พูดเท็จ พูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ ให้พูดแต่ปิยวาจาหรือวาจาที่เป็นสุภาษิต วาจาที่สมานไมตรี และส่งเสริมให้คนอื่นอยากทำความดี เป็นการพูดยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้น ไม่ใช่วาจาเป็นหอกเป็นดาบทิ่มแทงใจคนอื่น ให้เขาได้รับความเดือดร้อนใจ หรือพูดจาส่อเสียด นำความข้างโน้นไปบอกข้างนี้ เพื่อหวังให้ทั้งสองฝ่ายทะเลาะวิวาทกัน สำหรับวิบากกรรมหรือโทษทางวาจานั้น บางที เราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ เหมือนการผิดศีลข้ออื่น เช่นฆ่าสัตว์ ลักขโมย ดื่มเหล้าเจ้าชู้ อันที่จริงแล้วผู้ประพฤติผิดทางวจีกรรม ก็สามารถชักนำให้ไปบังเกิด ในนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้เหมือนกันนะจ๊ะ ดังเช่นตัวอย่างที่หลวงพ่อ จะนำมาเล่าให้ได้รับฟังกันในวันนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่งพระนารทะ ถามเปรตตนหนึ่งว่า ท่านมีผิวพรรณงามดังทิพย์ ยืนอยู่ในอากาศกลางหาว แต่ปากท่านมีกลิ่นเหม็น หมู่หนอนชอนชัยอยู่ เมื่อก่อนท่านทำกรรมอะไรไว้ เปรตนั้นก็ตอบว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นสมณะ มีวาจาชั่วหยาบ เป็นผู้สำรวมกาย แต่ไม่สำรวมวาจา อันหนึ่ง ผิวพรรณดังทอง ข้าพเจ้าได้แล้วเพราะการประพฤติพรหมจรรย์ แต่ปากข้าพเจ้าเหม็นเน่าเพราะกล่าววาจาส่อเสียด เมื่อพระนารทะ อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวาจาส่อเสียด ที่เปรตตนนี้ได้ทำเอาไว้ เปรตจึงเล่าเรื่องบุพกรรมในอดีตให้ฟังว่า ย้อนหลังจากนี้ไปหนึ่งพุทธันดร ซึ่งเป็นยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า ได้มีกุลบุตรสองคน บวชในบวรพุทธศาสนา เป็นพระที่ตั้งใจประพฤติธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลและอาจาระ บำเพ็ญสมณธรรมด้วยกันอย่างมีความสุข แม้จะมีพรรษามากแล้ว ก็ยังยินดีที่จะประพฤติธรรมร่วมกันในอาวาสเดียวกัน มีอยู่วันหนึ่ง มีภิกษุคันธกะรูปหนึ่ง เดินทางมาในอาวาสที่ภิกษุสองสหาย พำนักอาศัยอยู่ พระเถระทำปฏิสันถารในการจัดหาที่พัก ที่อาศัยให้ วันรุ่งขึ้นกับพาออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน พระคันธกะเห็นสาธุชน พร้อมใจกันถวายภัตตาหารที่ประณีต ด้วยความเคารพเลื่อมใสจึงคิดว่า เราน่าจะพำนักอยู่ที่นี่ตลอดไป แต่ถ้าหากภิกษุเจ้าถิ่นสองรูปนี้อยู่กับเรา เราคงทำอะไรได้ไม่สะดวก ในความที่อยากได้เสนาสนะตรงนั้น จึงเกิดอกุศลจิตขึ้นมาว่า จะหาทางไล่ภิกษุเจ้าถิ่นสองรูปนี้ออกจากวัด ต่อมาวันหนึ่งภิกษุอาคันตุกะ ได้เข้าไปสนทนากับพระมหาเถระ เพื่อสร้างความสนิทสนมกับท่าน จากนั้นก็พูดยุแย่ว่า พระอนุรุทธเถระ ได้พูดนินทาท่านว่า เป็นพระที่เห็นแก่ลาภสักการะ พระมหาเถระแย้งว่าอย่าพูดอย่างนั้นสิท่าน เราเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเป็นคฤหัสถ์ ใครก็รู้ว่าเราเป็นสหายรัก มีศีลมีธรรมมีกัลยาณธรรม ภิกษุคันตุกะก็แซงทำเป็นคล้อยตามว่า ท่านคิดอย่างนั้นเพราะเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ นับได้ว่าเป็นผู้สูงส่งทั้งวัยวุฒิและคุณธรรม ผมเองก็มาบอกท่านด้วยใจบริสุทธิ์เช่นกัน เพราะเห็นท่านเป็นผู้มีเมตตาจิตนี่แหละ จึงอดไม่ได้ที่จะมาบอกความจริงให้ท่านทราบ จะได้รู้จักระแวงในสิ่งที่ควรระแวง เวลาขอลากลับที่พัก แต่ท่านที่จะไปพักของตัวเอง ท่านกลับแวะไปสนทนากับพระอนุเถระ และก็พูดยุยงเหมือนที่พูดกับพระมหาเถระ ทำให้พระเถระทั้งสองรูป เริ่มระแวงกัน ต่างเข้าไปบิณฑบาตในบ้านตามลำพัง เวลาฉันก็ไม่มาฉันร่วมกัน เมื่อไม่ยอมหันหน้ามาคุยกัน ความหวาดระแวงจึงเพิ่มมากขึ้น ในที่สุด รุ่งเช้าวันหนึ่ง พระเถระทั้งสองได้ถือบาตรจีวร เดินออกจากวัดโดยไม่ได้นัดหมาย แต่ก็ออกเดินธุดงค์ไปแสวงหาที่วิเวกตามลำพัง ด้วยใจที่หมองเศร้า ฝ่ายภิกษุคันธุกะไม่เห็นว่าแผนการของตนสำเร็จ แก้ปลื้มปิติอยู่คนเดียว พอเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านก็โกหกญาติโยมว่า พระเถระทั้งสองรูป ทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แม้อาตมาจะเตือนว่าอย่าทะเลาะกันเลย การทะเลาะกันมีแต่จะนำความพินาศมาให้ และยังเป็นทางมาแห่งอกุศล ก็ไม่เชื่อคำของอาตมา จึงพากันออกจากวัดไป ทิ้งอาตมาต้องเฝ้าวัดอยู่รูปเดียว อาตมาเองก็ตั้งใจว่าจะไปเหมือนกัน เพราะเกรงจะถูกครหา ว่าเป็นต้นเหตุให้พระทั้งสองรูปอยู่วัดไม่ได้ ฝ่ายชาวบ้านเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะพระเถระทั้งสองรูปไปเสียแล้ว จึงพูดวิงวอนว่า ขอพระคุณเจ้า ได้โปรดพักอยู่ที่นี่ เพื่ออนุเคราะห์พวกเราด้วยเถิด ภิกษุอาคันตุกะ ก็ยิ้มอยู่ในใจที่ญาติโยมหลงเชื่อ จึงรับคำนิมนต์ ครั้นอยู่ได้ไม่กี่วัน เมื่อนึกถึงบาปที่ตนเองทำก็เกิดความหนังใจ และเดือดร้อนอยู่องค์เดียว จึงเป็นไข้อยู่หลายวัน ไม่นานนักก็มรณภาพ และไปบังเกิดในเวจีมหานรก ฝ่ายพระเถระทั้งสองรูป เที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆแม้พยายามจะลืมเพื่อนเก่า แต่ก็ลืมกันไม่ลง ต่างก็รู้สึกเสียใจที่มาเสียเพื่อนในยามชรา ทำให้การมาเป็นสมณธรรมไม่ก้าวหน้า เมื่อมาพบกันในอาวาสแห่งหนึ่ง ในความที่คิดถึงการเป็นทุนอยู่แล้ว จึงละทิ้งมนทิฏฐิ และก็มาแสดงโทษที่เคยร่วงเกินต่อกัน เมื่อได้ชี้แจงต้นสายปลายเหตุที่เกิดขึ้นทุกอย่างแล้ว ก็รู้ว่าถูกพระอาคันตุกะยุยงให้แตกกัน จึงกลับมาสมานฉันท์กันอีก ได้พากันกลับมาอยู่วัดแห่งนั้นเหมือนเดิม ชาวบ้านได้ข่าวว่าพระมหาเถระทั้งสองรูปกลับมา ก็พากันต้อนรับด้วยความยินดี ได้มาช่วยกันอุปถากด้วยความเลื่อมใสเหมือนเดิม พระเถระทั้งสอง ไม่ได้ความสบายใจแล้ว จึงตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ฝ่ายภิกษุผู้ส่อเสียด ได้หมกไหม้ในนรกตลอดพุทธันดรหนึ่ง พอมาในยุคนี้ ก็มาเกิดเป็นเปรตปากเน่า กายมีสีเหมือนทองคำ แต่มีหนอนเต็มปาก ส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายไปทั่วอากาศ ดังที่ได้รับฟังกันมาตอนต้นแล้วนะจ๊ะ เราจะเห็นว่าการพูดส่อเสียด เพื่อให้คนอื่นแตกกัน ล้วนเป็นไปเพื่อการมาเกิดในอบายทั้งสิ้น คำพูดส่อเสียด คือการนำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้น หรือนำความข้างโน้นมาบอกข้างนี้ โดยวัตถุประสงค์ให้เขาแตกแยกกัน เช่นไปยุยงกลุ่มคนที่รักใคร่ปรองดองสมัครสมานสามัคคีกันดีอยู่แล้วให้แตกแยก คำพูดประเภทนี้ ภาษาพระท่านเรียกว่าปิสุณวาจา มีองค์ประกอบอยู่สี่อย่างคือ หนึ่ง มีคนอื่นที่ตนพึงทำให้แตกกัน สอง มีเจตนากล่าวคนอื่นแตกกัน สาม มีความพยายามที่จะพูดให้เขาแตกกัน และสี่บุคคลนั้นรู้ความหมายนั้น และก็ได้เกิดการแตกกัน นอกจากพูดส่อเสียดแล้ว การพูดเท็จพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ ก็มีวิบากเป็นทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เราจึงต้องรู้จักสำรวมระวังวาจา ก่อนพูดก็ให้รู้จักพิจารณาไตร่ตรองให้ดี ควรพูดแต่คำสัตย์จริง เป็นได้คำที่เป็นประโยชน์ ยกใจทั้งผู้พูดและผู้ฟังให้สูงขึ้น อานิสงส์นี้จะทำให้เราเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ จะพูดจาปราศัยกับใคร ก็ได้รับความเชื่อถือ เราจะมีวาจาเป็นที่รัก มีกลิ่นปากหอม และสามารถใช้วาจาในการสร้างบารมีได้ อย่างเต็มที่กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ติดสร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเถิด
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์